สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru Pim ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยพระคุณแม่นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้กิจกรรมศิลปะเนี่ยคุณ Kru Pim ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำการ์ดวันแม่ แล้วก็กระถางต้นไม้ ประจำวันแม่ก็คือ ต้นดอกมะลินั่นเองค่ะอ่าก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ
วัสดุอุปกรณ์ได้แก่ หนึ่ง การ์ดวันแม่ สอง ดอกมะลิ สาม กระดาษรูปหัวใจ สี่ ใบไม้กระดาษ ห้า แก้วกระดาษ หก ไม้ไอศกรีม เจ็ด ดอกไม้ประดิษฐ์ แปด กระดาษสี เก้า กรรไกร สิบ กาวน้ำ สิบเอ็ด สีไม้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำกระถางดอกมะลิกันก่อนเลยค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ หยิบแก้วขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ หาเศษกระดาษภายในบ้านนะคะ มาขยำค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในแก้วนะคะ แล้วก็นำกระดาษสีที่คุณ Kru Pim เนี่ยได้ทำการเตรียมไว้ให้นะคะ มาฉีกๆแล้วก็ขยำใส่ลงไปข้างบนแก้วนะคะ เพื่อให้เป็นเหมือนต้นหญ้านั่นเองค่ะ เมื่อเราได้กระถางดอกมะลิแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำดอกมะลิกันค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ ตัดกระดาษดอกมะลิตามเส้นเลยค่ะ ตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนำไม้ไอศครีมมาทากาวค่ะ แล้วก็นำกระดาษรูปดอกมะลิที่เราตัดแปะลงไปค่ะ แล้วก็นำใบไม้กระดาษที่คุณ Kru Pim ได้ทำการตัดไปให้นะคะ แปะลงไปที่ก้านนะคะ
เมื่อเราทำดอกมะลิเสร็จแล้วเราก็จะนำดอกมะลินะคะ ปักใส่กระถางค่ะ ปักลงไปในนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณ Kru Pim ก็จะทำการเขียนบอกรักแม่ลงบนกระดาษรูปหัวใจนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณ Kru Pim ก็จะนำกระดาษรูปหัวใจมาแปะลงบนกระถางนะคะ จากนั้นก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้ประดิษฐ์ให้สวยงามเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการทำการ์ดให้กับคุณแม่ของเรานะคะ โดยให้เด็กๆนะคะหยิบการ์ดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ เมื่อเราระบายสีตกแต่งเสร็จแล้ว เราก็จะมาตัดการ์ดกันค่ะ โดยให้เด็กๆตัดตามรอยเลยนะคะ
ว้าวก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับกระถางต้นดอกมะลิและการ์ดวันแม่นั่นเองนะคะอ่าคุณ Kru Pim เนี่ยก็ทำการ์ดวันแม่ที่จะสามารถนำไปไหว้คุณแม่ในวันแม่ได้แล้วนะคะ ถ้าเด็กๆทำผลงานวันแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนำไปให้คุณแม่กราบคุณแม่นะคะ อ่าถ้าเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วแล้วนำไปไหว้คุณแม่ก็อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆมาให้คุณ Kru Pim คุณครูนาและคุณครูเก๋ได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย